ใช่ สามหนึ่ง
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวบัตรเคไม่ว่าหรอก บัตรเคไม่ค่อยอะไรหรอก
ผมก็ดวงดีด้วยว่าโดนแค่นัดเดียวดีไม่ตาย
โดนโดนเข้าตรงไหน
เนี่ยโดนเข้านี่ทะลุนี่
อืม
มันยิงผมหลายนัดนะมันมันก็อยากจะบอกว่าวันนั้นผู้ไอ้ฝั่งคู่กรณีได้มา ตบหลาน ลุมตบอย่างเงี้ยครับเขานัดมาตัวตัวแต่ว่า เขามาลุมอย่างเงี้ยแล้วผมเห็นเขาโดนหลานโดนลุมลุมอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลย ยิงระงับเหตุการณ์ไปนัดหนึ่งยิงขึ้นฟ้า
อืม
แล้วจังหวะนั้นก็ได้เห็นปืนจากคู่กรณีก็เลยวิ่งวิ่งหนี ไม่ได้มีเจตนาที่จะมายิงใครไม่ได้มีเจตนาที่จะมาฆ่าใคร
อ๋อ
ก็วิ่งหนีแล้วทีนี้ได้ได้ยินเสียงปืนตามหลังมาสิบนัดแล้วมาโดนขา ตองล้มลงไปตองรถ แล้วก็พยายามที่จะหนีไม่ได้มีพยายามที่จะต่อสู้อะไรทั้งนั้น
อืม อืม
แล้วก็คู่กรณีก็ได้วิ่งมากราดยิง แล้วก็เลยขึ้นรถ รถเก๋ง
คือคือนะคือเราหลบอยู่ใช่ไหมเรา
ไป หลบหลบหลบอยู่
คือตามกล้องเนี่ยเบรกเราหลบตรงหลังตู้ถูกไหม
หลบอยู่หลังรถตู้ครับ
แล้วเขาแล้วเขาทางนั้นเขาได้ยิงมาไหม
เขาเขาก็ยิงยิงยิงมาครับ
ยิงไม่หยุดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วผมก็เลยกระโดดขึ้นไป
อ๋อ
แบบว่าหาที่บังบังครับ
อ๋อ ที่เราหลบ
ที่เราหลบแล้วก็กระโดดลงไปฝั่งนั้นแล้วเขาก็ตามมายิงอีกแล้วก็โดนแขนพี่ผู้หญิง
อ๋อ
แล้วก็เลยออกรถ หนีเลยครับ
อ๋อเสร็จ
ไม่มีไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายใครเลย
อ๋อ
แค่ยิงระงับเหตุก็น้องน้องหลานโดน
อ๋อแค่นั้นเองแต่เราคือเราไม่ได้ยิงเจาะจงยิงที่เขา
หลานโดนลุมครับ ไม่ได้ยิงเจาะจงไม่ได้เจาะอะไรใครเลยแค่ยิงขึ้นฟ้านัดเดียวแล้วก็จากนั้นก็วิ่งหนีแล้วก็โดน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 เขายิงไล่เลยครับสิบนัด
โดนเขายิงใส่ อ๋อ
ครับประมาณนี้